ด่านจ่ายบัตรนะครับ ด่านจ่ายบัตรค่าผ่านทางพิเศษนะครับ ซ้ายขวาก็จะไปบางนานะครับ ตรงไปเป็นพระราม 2นะฮะ แต่อันนี้เราไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ เรารับบัตร อย่างเดียวนะฮะ ตรงนี้อยู่ตรงอีเกียนะครับ อีเกียอยู่ด้านขวามือของเรานะครับ ทางพิเศษ Easy Pass ด้าน ขวานะครับ Easy Pass อยู่ช่องตรงกลางนะครับ อยู่ 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ ช่องอัตโนมัตินะครับ ส่วนอันนี้ก็รับบัตรอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ไป จ่ายทางด้านขาออกนะครับ หลังจากที่เรารับบัตรมานะครับ ถ้าเรา จะลงทางด่วนนะฮะ อันนี้สมมติผมจะลงที่ สมุทรปราการนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด่านบางเมือง 2นะฮะ เราก็เอา บัตรนี้นะครับที่รับมาเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เอาบัตรให้เขาก่อนนะครับ ยื่นบัตร 25 บาท ยื่นบัตรเสร็จแล้วนะครับ ก็ มีราคาขึ้นนะครับ เป็น 25 บาทนะครับ เจ้าหน้าที่บางทีเขาก็จะบอกว่า 25 บางคนเขาก็ไม่พูดนะครับ เราก็ต้องดูตรงป้ายที่มันมีบอกอยู่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จ่ายตังค์แล้วก็ วิ่งผ่านมาได้เลยครับผม